สวัสดีครับผมรายการ GuRu Time by Thermaltake วันนี้นำเสนอเรื่องเลือกซื้อหรือเลือกใช้ AIO CPU Cooler นะครับ ขนาด 360 มิลกับ 420 มิลนะครับ เลือกแบบไหนดีนะครับ แบบไหนเย็นกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเทปนี้ผมให้คำตอบได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ช่วงนี้กระแสของชุดระบายความร้อนนะครับ แบบ AIO ด้วยหม้อน้ำอันเบิ่มเทิมนะครับ หรือขนาด 420 มิล หรือที่ใช้พัดลม 140 มิล 3 ตัวนะครับ ซึ่งก็เริ่มเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเยอะมาก หลายคนก็ถามมาครับผม จำเป็นไหมพี่ที่ต้องขยับจาก 360 มิลไป 420 นะครับ แน่นอนครับ หน้าตามันก็โอ้โห เย้ายวนใจมากนะครับ 360 มิลนะครับ ก็คือ AIO ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ อย่างในรูปนี้ก็ Torch Liquid Ultra 360 นะครับ มาพร้อมกับพัดลม Torch Fan Turbo 320 มิลนะ อันนี้ข้อดีคือสะดวกติดตั้งกับเคสทั่วไปได้ไม่ยากมากนะครับ แต่คนที่นะครับมองหารุ่นใหญ่ๆ หม้อน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว 420 มิล อันดับแรกที่ต้องคำนึงเลยนะครับผม เคสใส่ได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นเคสรุ่นใหม่ของ Thermaltake เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นผ่านๆมาในปีนี้นะ ใส่ขนาดนี้ได้ครับ 420 มิล ดังนั้นมันก็จะต่างกันเรื่องขนาดนะครับของหม้อน้ำและก็เคสของคุณมันรองรับหรือเปล่า ใครจะซื้อตอนนี้ถ้าเคสใส่ได้ ดูเทปนี้ครับว่าจำเป็นหรือเปล่าที่จะขยับมา 420 มิลนะ โอเคครับผม ผลการทดสอบนะครับของเราก็ออกมาแล้วครับผม จากที่ผมลอง test ไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวครับผมถ้าใครติดตามช่องผมอยู่ ซึ่งผล test ของ 2 ตัวนี้นะครับ 360 กับ 420 มิล ถ้า test Cinebench R23 แค่รอบเดียวนะครับ แบบ render ฉากเดียวแป๊บเดียว อุณหภูมิแทบไม่ต่างกันเลยครับ ผมบอกเลย ก็คือไปห่างกันแค่ 1-2 C ดูไม่ออกเมื่อแค่การ test load นะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ ถ้าในกรณีนะครับ เราจะ test หม้อน้ำเนี่ยนะครับ AIO ที่มีหม้อน้ำใหญ่ขึ้นนะครับ เราต้อง test ระยะยาวครับผม ผมลอง render นะครับ Cinebench 10 นาที รู้เรื่องครับผม จากการทดสอบลองดูครับผม 360 มิลนะครับ หม้อน้ำเล็กกว่านะครับ แน่นอนว่าเมื่อเจอ load หนักๆของ 13900KS นะครับ ที่ OC ค้างไว้นะ 5.6 กิก ไฟเลี้ยง 1.25 โวลต์ครับ อุณหภูมิ temp ไหลครับผม จนไปแตะ 98 องศาครับ จน Thermal Throttling Detect เจอนะครับ ตึ้งเลยนะครับ ขึ้นแดงเลยว่าเฮ้ยถึงจุด Throttling แล้วนะครับ ส่วน 420 มิล โอ้โห ยิ้มหวานเลยครับ หวานเจี๊ยบเลย ข้อดีของมันก็คือหม้อน้ำมันใหญ่นะครับ มันมีที่แลกเปลี่ยนความร้อนเยอะกว่า และพัดลมมันก็ใหญ่มากครับผม กลายเป็นว่าอุณหภูมิปลายเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ เป็นนี้ 94 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ และไม่เจอ Throttling Detect ด้วย อันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมดูนะครับ ให้ดูสดๆอีกทีนะครับ อันนี้ต่อทอสนะครับ ตัว Liquid 420 นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห แม่เจ้า ใหญ่มากครับผม ใหญ่มากๆนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะ กับ 13900 KS นะ เผื่อใครสนใจจะซื้อไป ทำงาน render นะครับ การใช้งานที่แบบต้อง test อะไรหนักๆทั้งวัน render ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงต่อวัน ผมมองว่าการเลือกใช้นะครับ Liquid Cooler ขนาดใหญ่แบบนี้เหมาะสม แต่ถ้าใครแค่เล่นเกมแป๊บๆ ไม่ได้ render CPU 100% แบบนี้ทั้งวันนะครับ ผมมองว่าคุณซื้อแค่ 360 มิลก็พอ แล้วก็เคส หาใส่นะครับ ง่ายด้วย ถ้าเพื่อนๆจะขยับมา 480 มิลนะครับ บอกเลยว่า หาเคสที่รองรับด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความต่างนะครับสำหรับ หม้อน้ำนะครับของ AIO นะ 360 มิลกับ 420 เลือกแบบไหนดีนะครับ สำหรับผมนะ ถ้า เคส ที่มีอยู่ใส่ 420 มิลไม่ได้ ผมก็มองแค่ 360 พอนะครับ แต่ถ้าใครมีโอกาสนะครับ หรือเคสอำนวยความสะดวก ใส่ 420 มิลได้นะครับ และกำลังจะซื้อพอดีนะครับ ผมมองว่าคุณกระโดดมาได้เลยครับ ขยับไป 420 มิลทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ซึ่งจะให้อุณหภูมินะครับที่ทดสอบระยะยาวนะครับ แบบ long term render เกิน 10 นาที 20 นาที หรือหลาย ๆ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าอุณหภูมิจะนิ่งกว่าพวกนะครับหม้อน้ำ 360 มิลนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ GuRu Time by Thermaltake นะครับ ก็เอาทิปเทคนิคความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือก AIO นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนดีให้เข้ากับนะครับลักษณะการใช้งานของท่านนะครับ พบกันใหม่เทปหน้านะครับ ฝากรายการ GuRu Time by Thermaltake ไว้ด้วย สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันเทปหน้า